สวัสดีค่ะทุกคน นี่ก็เป็น อี พี แรกของเรานะคะ อี พี ที่หนึ่งในช่อง YouTube นะคะ สวัสดีทักทายทุกคนจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ช่วงนี้สวิตเซอร์แลนด์ก็อยู่ในช่วงฤดูใบไม้ผลิค่ะ นี่ค่ะตามถนนหนทางก็จะมีดอกไม้สวยๆให้เราได้ชม แต่ก็ไม่รู้ว่ามันชื่อดอกอะไรค่ะ พอดีนั่งรถบัสผ่านแล้วก็เห็นก็เลยหยุดแล้วก็ถ่ายคลิปก่อน สวยมากค่ะทุกคน วันนี้อากาศก็ดีค่ะ อากาศเริ่มอุ่นขึ้นมาแล้วอยู่ที่ สิบสาม องศานะคะวันนี้ มีแดดนิดหน่อยค่ะ สวยมากค่ะถ่ายรูปถ่ายคลิปเสร็จแล้วเราก็จะพาทุกคนนั่งรถบัสไปกันต่อนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นในเมืองThunกัน เราจะพาทุกคนขึ้นไปดูข้างบนนะคะ ข้างบนจะมีปราสาทเก่าค่ะ แล้วก็จะเห็นวิวทั้งเมืองเลยค่ะ วิวก็คือสวยมากๆ เดี๋ยวรอชมนะคะนี่ค่ะเรามาถึงแล้วนะคะ นี่ก็คือปราสาทเก่าของเมืองThunนะคะ วิวก็คือสวยมากๆเลยค่ะ ถ้าเรามองลงมาข้างล่างก็คือจะเห็นทั้งเมืองเลย สวยมาก ลากเลยค่ะ นี่ก็คือทางลงจากโบสถ์นะคะ ที่จะลงไปในเมืองThun ทางก็คือมีหลายทางมาก แล้วก็ซอกแซกมาก เป็นทางเล็กๆค่ะ แต่ว่าวิวคือวิวหลักล้านมาก สวยมาก บรรยากาศดีสุดๆเลยค่ะ ที่นี่ อากาศก็ดีด้วยค่ะวันนี้ อากาศเป็นใจ นี่ก็คือทางเดินของเรานะคะ นี่ค่ะทุกคนดูบันไดทางลงนะคะ ก็คือชันนะคะ ค่อยต้องค่อยๆเดิน เราเดินทางออกจากเมืองThunแล้วนะคะ เรากำลังนั่งรถบัสต่อไปที่เมืองSpiezค่ะ วิวก็คือดีมากค่ะ วิวระหว่างทาง ข้างทางก็คือจะมองเห็นภูเขา มองเห็นทะเลสาบ วิวสวยมากค่ะทุกคน วิวหลักล้านมาก นี่ขนาดแค่นั่งรถบัสนะคะ เรามาถึงสถานีรถไฟของเมืองSpiezแล้วนะคะ เราก็ลงรถบัสจากตรงนี้ค่ะ เรานั่งรถบัสสายหนึ่งนะคะ มาจากสถานีรถไฟเมืองThunค่ะ แล้วก็มาที่ Spiez มีรถไฟด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยววันหลังเราจะทำคลิปนั่งรถไฟกัน นี่ก็คือเมืองSpiezค่ะ เป็นเมืองเล็กๆนะคะ แต่ว่าบรรยากาศดีมากค่ะ วิวสวยมากๆเลย ช่วงนี้ก็เป็นช่วงช่วงที่ฤดูใบไม้ผลิ ทุกอย่างก็เริ่มจะเขียวแล้วค่ะ เป็นเมืองเล็กๆ แต่ว่าอบอุ่นมากค่ะ เจอดอกไม้สวยอีกแล้วค่ะทุกคน รอบๆเมืองก็คือจะเต็มไปด้วยดอกไม้นานาพันธุ์นะคะ ดูสีสิคะทุกคน สีคือสวยมาก อยากจะเอาไปปลูกที่บ้านเลยอ่ะ เห็นแล้วแบบชอบมากได้เวลานั่งรถกลับบ้านแล้วค่ะ อยากจะบอกว่าการเดินทางที่นี่ด้วยรถบัสอะค่ะ เป็นการเดินทางที่สะดวกสบายมากเลยนะคะ เราสามารถเดินทางด้วยรถบัสหรือว่ารถไฟก็ได้เช่นกันค่ะ ถ้ารถไฟก็จะเร็วกว่าค่ะ นี่ก็คือ อี พี แรกของเราวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าจะให้ดีก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ว่า อี พี ต่อไปเราจะไปทำอะไรกันก็เป็น อี พี แรกค่ะ ถ้าอันไหนไม่ดีก็ติชมกันได้นะคะทุกคน ขอบคุณมากๆค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ